โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ อยู่เท่านี้มีอยู่ประมาณ สิบสามตัวนี่เนาะ โอ้หายสดท่านผู้ชมหายสด ป้า เข้าไปทางในมีอยู่ประมาณสิบปลายกว่าตัวนี่เนาะแต่ว่าเขาบ่สร้างเอา มื้อหน้าเขา
เอา
เอามองมากลางปะ กาวทักทายสบายดียิ่งดีตอนฮักเข้าสู่ซ่อง AB กลางผ่าลาหูเนาะ มื้อนี้เฮาสิไปสังดวกถ้ำถ้ำที่อาคาหน่อยไปพอไว้เนาะเนื้อแต่ถ้ำเฮาไปทางใด
อยู่นี่เลยเพราะว่า มันเป็นถ้ำหินปูนแบบว่าง่ายๆเป็นถ้ำตัวเจียนะ
โอ้ถ้ำตัวเจียเนาะ
ตัวเจียแล้วตัวค้างคาวภาษา
อ๋อ
ภาษาอันนั้นเอาสิไปซ่องเบิงคันซีคันยักยักปิ้งกินก็ไปตีได้
ใช่ป่ะเอาเอาได้ป่ะโอเคเอาทุกคนจะหน่อยเขาไปเนาะถ้าว่าเขาเอาได้เอาเสือเขาจะเอาไปย่างกินเนาะอันนี้
เออ เอาได้เอาได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้เขา มาหวักอยู่ปากทางเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้สีสังหน้าตามันขึ้นไปนี่ ผู้ชม โอ้ เขาไปซองเบิ่งเนาะว่ามีตัวเจียบ่
เอาไฟใส่มาเอาไฟใส่มา ยังอยากกินน้ำผึ้งอ่ะ
โอ้มี มีห้างเพิ่งหรือว่าแม่นเหรอตัว
เอาไฟใส่เอาไฟใส่ไฟใส่
ป้าทุกคนนี่คือ เพิ่งเนาะนี่เนาะเพิ่งกล อันนี้คือเพิ่งเพิ่งกลเนาะท่านผู้ชม
ผึ้งหลวง ผึ้งพรม
โอ้หายสดท่านผู้ชมหายสด ป้าทุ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  เอาเข้าไปเบิ้ง ตัวเจียต่อเนาะท่านผู้ชมเนาะตัวเจียอยู่ทางใต้พุ่น ทุกคนนี่คือมาหวักอยู่ปากทาง ถ้ำเนาะอยู่ปากถ้ำ นี่ถ้ำอยู่เทิงพุ่น เดี๋ยว
เอาไม้ฟาดก่อน
เออหาข้าน้อยว่าจะเอาตัวเจียไปกินมาสั่นท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมมืดนิดนึงเนาะเขาได้บอกคอยเพราะว่า นะ อย่าเพาะ
อ๋อมันเอาไปซื้อเลย
โอเคท่านผู้ชมไปเบิ่ง
มันก็อยู่แล้วมันหนีหมดแล้ว
บ่อยู่ว่ะ
โอ้หนีหมดแล้ว
นี่มันแล้วท่านผู้ชม มันเป็นตังเว้นแล้วก็หนีดิ
บ่เอาตอนเว้นเอาอยู่นะ
อ๋อ แล้วมันหนีไปเส
จัก มัน
ยังเขามากวนหลายพุ่นบ่โอ้
บ่แม่นมันแต่ละเดือนมันจะหนีไปเทื่อนึงแล้วมันจะกลับมาอีก
โอ้
เป็นหลายหมื่นโตนะหมื่นตัวเดียว เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอีกก่อน
โอ้นี่ถามสวยงามสุดท่านผู้ชม ถามสวยงามสุดแต่ว่าตะเกียนี่บ่เห็นเดี๋ยวนี้นะ
เข้ามา
เบิ่งให้หาคันน้อยเข้าไปทางในเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้มันหนีหมดแล้วนะ
ทุกคนเขาเข้ามาอยู่ในถ้ำแล้วเนาะ ป้าหูสึกว่า ชิเซียวนี่นะฮู โอ้ ป้าทุ คือว่าลึกลักแท้ป่ะ ขึ้นไปเทิงเบิ่ง โอ้ท่านผู้ชมบรรยากาศ บรรยากาศคักสุดท่านผู้ชม บรรยากาศนี่ นี่พุ่น ทางเฮามาเมื่อกี้นี่เนาะ
มีได้สองสามตัวบินไปบินมา
มีอยู่อ่ะ
มีมีมีได้สองสามตัว
มีอยู่สองสามตัวท่านผู้ชม เดี๋ยวลองไปเบิ่ง
คืออัน สำหรับตัวเจียหรือว่าตัวค้างคาวนี่ มันแต่ละปีนี่หรือว่าแต่ละเดือนนี่มันจะมีช่วงหนึ่งมันจะหนี จะหนี ย้ายบอลนะ
โอ้
ย้ายบอลแล้วมันฮอตฤดูแล้วมันจะกลับมาอีก ประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าประมาณบ่ฮอดเดือนเท่านั้นมันภายแล้วกลับมาอีกภายแล้วกลับมาอีก ย้ายถิ่นย้ายถิ่น
เบิ่งเขา
มันก็ไปหากินมันนี่
ปกติอยู่เทิงพุ่นบ่
อันนี้แต่มันมืดแล้วนะ
โอ้ท่านผู้ชมมีอยู่สามสี่ตัว ก็หาบ่ค่อยหลาย เขาขึ้นไปบ่ได้ว่ะ
ยาก ขึ้นไปได้แต่ว่ามันยาก
เนาะ
ลงก็ยาก ออกไปทั้งหมดเลยได้
เข้าเนื้อออกไปทางพุ่นได้ปะ
ได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้นี่เฮา เขาไปเบิ่งจุกหนึ่งนี่แบบคือเฮาเห็นเมื่อกี้เนาะแบบมีแต่สองสามตัวแล้วเดี๋ยวนี้อาคาน้อยว่ามี ด่างหนึ่งสิวะมีเบื้องหนึ่งสิวะ
นี่ด้านหนึ่งเออ มีหูหนึ่งเนาะบ่ฮู้ว่ามันสิอยู่บ่ มันได้จะฮอดฤดูของมันเนาะฤดูย้ายถิ่นเนาะ
นั่นแหละเอายาวๆไปท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกเบื้องหนึ่งเนาะท่านผู้ชมดูไม่ได้ บันทึกเลย ไป
บ่อยู่แล้ว
โอ้ท่านผู้ชม มานี่ก็คือว่าหั่นแหละแต่ว่าหามีอยู่แต่บ่บ่ค่อยหลายเนาะนี่เนาะ ก็เบิ่งเฮา
นี่
ลองซูมให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
นี่เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ท่านผู้ชมอยู่เทิงหมด
นี่ก็
มีอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวเนาะ
เหลือ นี่นั่นก็แม่นนั่นก็แม่น
โอ้ เฮาขึ้นไปเอาไปได้ป่ะ
บ่ บ่ได้สูงโพด
โอ้
ไปคีบนี่ตัวอัน ตัวเจียแม่ไก่หรือว่าข้างเข้าแม่ไก่นี่เขาเอาไอเอาปืนยิงเนาะ
อืม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ อยู่เทิงนี้มีอยู่ประมาณ สิบสามตัวนี่เนาะข้าพเจ้านี่จะเอาเครื่องมือตัวนี้ลองขึ้นไปเอาเบิ่งจักได้บ่ได้เอาเบิ่งไปเลยท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเด้
ระวังเด้อระวังเด้อ ไอ้ตั้งใจมาส่งน้อง มันบินหนีโอ้หลายซึกยวงเข้าไป ยวงยวง ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้
ลองเบิ่ง โอ้เหี่ยวใส่หนาวเลย โอ้เนาะ
โอ้บ่เฮ็ดนะ ระวังตกเด้อ
โอ้ท่านผู้ชม มันไม่ได้มันหนีมาแล้ว โอ้บังไม่ได้เอาเลยข้าพเจ้าสีลงนี่แหละเออข้าหน่อยสีลงนี่แหละวะท่านผู้ชม ข้าหน่อยสีลงนี่ได้ปะ บางเห็นตัวอาณาตะเกียแล้วก็ขึ้นมาได้ปะได้บางสีลงลงนี่ได้ปะอุ้ยท่านผู้ชมเสียวตัว อุ้ย เบิ่งนะเริ่มปล่อยใหม่ก่อนนะ เออ เอา เอาไปยังขึ้นมา เสียวไปนี่มาท่านผู้ชม มือหนาก่อนมือหนาเอาปืนแก๊กมาแล้วก็มายิงเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ท่านผู้ชม มันบ่ได้ เบิ่งก่อน เหลือแต่ตัวเดียวมันหนีมาแล้ว อ่า สงสัยสิได้เมื่อมือเปล่าเลยมื้อนี้นี่
เป็นการมาสำรวจเมืองถ้ำ
อืมสำรวจก่อน
ครั้งแรกที่ต้องมาที่มัน
โอเค เอาเขาออกไปอยู่นอกเลยบัดนี้นะผมชื่อว่าเอาเอาในแล้วพูดแหละ
อืมยังยังอยู่ ตะกี้เห็นงูเหลือม
ตะกี้ ตะกี้เคยมีงูเหลืองอยู่ในนี่ปะ
แม่น
อ๋อเดี๋ยวลองขอไปเบิ่งกัน อู้ มีมีมีทางในนี่มี เห็นมึงบินไปแล้ว
ได้ยินเสียง
บินไปแล้ว แล้วกัน ผู้ชม
นิบเข้าไปนิบเข้าไป
ผู้ชมลองขอไปเบิ่งกันนะ
ลงก็ ได้ยินเสียงมันปะ
ไม่หรอก
ถึงหัวน้อง ถึงหัวเอ้ย นี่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 ถึงหัวน้องถึงหัวน้อง นี่นี่นี่
เอาบอกมันยังมาให้เราได้
ตกใจหมด บินซนหน้า ระวังงูเหลือมนะ
ฮะ
ระวังงูเหลือม
เอ้าปกติเขามีนี่วะ
เคยมีเคยมี
โอ้
ได้ยินเสียงตุ้มตามตุ้มตามมันปะ
ไม่หรอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้หายไปหมดแล้วบ่มีหรอก ป้าเสียวสตพุซน เสียว เข้าไปทางในมีอยู่ประมาณสิบปลายกว่าตัวนี่เนาะแต่ว่าเขาบ่สั่งเอา มื้อหน้าเขา
เอา
เอามองมากลางปะ
บ่แม่นอย่างนั้นบ่แม่นอย่างนั้น
ลอกไปท่านผู้ชม
โอ้น้องออกพี่ได้สบายเลยเนาะ
คือว่าตัวหน่อย โอเคท่านผู้ชมจากคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแบบเขาพามาเที่ยว แต่ก็ คิดว่าเขาสิมาเอาตัวเจีย ก็คิด บ่ได้เพราะว่าเขาบ่ได้เอาเครื่องมือมาได้แล้วตัวเจียก็คือแบบเมื่อกี้อาคาน้อยเว้าหั่นแบบอันน่ะมังใหญ่ใหญ่ท้องถิ่นบ่ประมาณนี้เนาะ ก็เลย คือสิบ่ได้มาหยังแหละมื้อนี้นี่สำหรับคลิปนี้สิมีเพียงประมาณนี้ท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง AB กลางผ่าลาหูเนาะเพื่อบ่ให้ผิดพลาดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีท่านผู้ชมสบายดีบ๊ายบาย